ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง 10 ที่เที่ยวกาญจนบุรีธรรมชาติสวยๆนะครับ 1. ถ้ำละว้า ถ้ำละว้าเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยที่มีความงดงามและมีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 3,000 ปี ภายในถ้ำจะมีห้องต่างๆที่แบ่งออกเป็นหลายส่วน เช่น ห้องหนุมานที่มีหินงอกลักษณะคล้ายลิง ห้องจะเข้ หรือห้องดนตรีที่มีหินย้อยทำให้เกิดเสียงคล้ายกลอง ถ้ำละว้าจึงเป็นหนึ่งในที่เที่ยวกาญจนบุรีธรรมชาติที่มีความน่าสนใจ ไม่เพียงแต่ความงามธรรมชาติ แต่ยังมีประวัติศาสตร์อันยาวนานอีกด้วย 2. น้ำตกไทรโยคน้อย น้ำตกไทรโยคน้อยหรือที่เรียกกันในอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำตกเขาพัง เป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรโยค ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวกาญจนบุรีธรรมชาติที่มีบรรยากาศสวยงาม มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ภายในน้ำตกมีแอ่งน้ำที่ไม่ลึกมาก ทำให้เหมาะแก่การมาเล่นน้ำคลายร้อน หรือถ่ายรูปวิวทิวทัศน์ที่งดงามในช่วงเวลาต่างๆได้อย่างสบาย 3 น้ำตกไทรโยคใหญ่ น้ำตกไทรโยคใหญ่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรโยค ที่เที่ยวกาญจนบุรีธรรมชาติที่มีความสวยงามสูงประมาณ 8 เมตร เป็นน้ำตกที่เกิดจากการไหลของน้ำจากพุต้นน้ำในป่า บรรยากาศโดยรอบยังคงความเป็นธรรมชาติไว้อย่างเต็มที่ ทำให้เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนรักธรรมชาติไม่ควรพลาดในการมาเยี่ยมชม 4. น้ำตกเอราวัณ น้ำตกเอราวัณเป็นที่เที่ยวกาญจนบุรีธรรมชาติที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของกาญจนบุรี เป็นน้ำตกที่มีทั้งหมด 7 ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นจะมีความสวยงามแตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่น้ำไหลลงมาในแอ่งน้ำสีฟ้ามรกต โดยบรรยากาศจะสวยงามตามฤดูกาลและเต็มไปด้วยธรรมชาติที่เขียวขจี การเดินขึ้นไปยังน้ำตกแต่ละชั้นเป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน 5 เขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนศรีนครินทร์เป็นเขื่อนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและภูเขา ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การมาเที่ยวชมวิวและพักผ่อนหย่อนใจ นักท่องเที่ยวสามารถมาชมวิวที่สันเขื่อน หรือเที่ยวชมอ่างเก็บน้ำได้ นอกจากนี้ยังสามารถศึกษาประวัติศาสตร์และการทำงานของเขื่อน รวมทั้งการเรียนรู้เกี่ยวกับการเก็บกักน้ำในเขื่อน 6 เขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนวชิราลงกรณ์เป็นเขื่อนที่มีความสำคัญมากในด้านการเก็บกักน้ำเพื่อการเกษตร และการใช้งานต่างๆ อีกทั้งยังเป็นที่เที่ยวกาญจนบุรีธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวสามารถไปถ่ายภาพ หรือทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การตกปลาและการล่องแพ 7 พิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาด พิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญ เป็นที่เก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างทางรถไฟ ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ในการเดินทางมาชมพิพิธภัณฑ์นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้ถึงความยากลำบาก และความสูญเสียในช่วงสงคราม 8 น้ำตกเกิงกระเวีย น้ำตกเกิงกระเวียเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม กาญจนบุรี น้ำตกแห่งนี้มีความสูงเพียง 5 เมตร บริเวณโดยรอบมีบรรยากาศที่สงบ ร่มรื่นเหมาะกับการพักผ่อน อีกทั้งยังมีสายน้ำใสสะอาดไหลลดหลั่นลงจากหินปูน เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวกาญจนบุรีธรรมชาติ ที่เหมาะแก่การพักผ่อนและเล่นน้ำ 9 น้ำตกนางควร น้ำตกนางควรเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติลำคลองงู ซึ่งมาจากลำห้วยสองสายมาบรรจบกัน ซึ่งน้ำตกนางควรนั้นมีด้วยกันทั้งหมด 4 ชั้น โดยเฉพาะชั้นที่ 4 ซึ่งมีความงดงามเป็นพิเศษ การเดินทางไปยังน้ำตกนั้น อาจต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางเพื่อความปลอดภัย 10 จุดชมวิวป้อมปี่ จุดชมวิวป้อมปี่ที่เที่ยวกาญจนบุรีธรรมชาติ เป็นจุดชมวิวที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาแหลม และเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวมักมาชมพระอาทิตย์ตกดิน เพราะจุดชมวิวป้อมปี่เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่มีความสวยงาม นอกจากนี้สำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้ง สามารถมานอนกางเต็นท์พักแรมเพื่อสัมผัสธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด ก็ขอจบคลิป 10 ที่เที่ยวกาญจนบุรีธรรมชาติสวยๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ